ผมได้มาแล้วครับผมกับเซตที่ดีที่สุดของผมตอนนี้นะครับทุกคนนี่เลยครับผมเป็นเซตห้าร้อยที่ผมเพิ่งแลกมาเว้ยทุกคนมันเป็นตัว Godly ครับผมที่เขาบอกว่า rare นัก rare หนาแล้วก็ตัวอะไรอะ Speakerman ครับผมแล้วก็ Rocket แล้วก็โอไฮโอนะครับผมแล้วก็มีตัวฟาร์มอีกตัวหนึ่งนะครับเพิ่งได้สดๆร้อนๆมาจาก RONB ครับทุกคน คือผมผมผมไม่อ่านคอมเมนต์ทุกคนแล้วอะทุกคนบอกว่าอะไรเขาเขาเหลี่ยมผมใช่ไหมวันนี้ผมเลยไปตามคืนมาครับแล้วเขาก็ให้เป็นเซตนี้มาครับผมนี่เขาบอกว่าเป็นเซตห้าร้อยครับผมที่ต้องบอกว่าเป็นมีตัว rare ด้วยนี่ตัว rare ก็คือตัวเนี้ยที่มันเป็น Godly ทุกคนสีน้ำเงินอ่ะใครที่เล่นแบบนี้น่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวนี้มัน rare ขนาดไหนเว้ยใช่ปะวันนี้ผมก็เลยจะมาลองเล่นแบบนี้ดูว่าเห็นเขาว่าเห็นมันบอกว่าสนุกมากสนุกนักสนุกหนาเนี่ยผมก็ไม่รู้มันจะสนุกจริงหรือเปล่านะแต่ผมได้เซตดีๆอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาอวดกันหน่อยใช่ปะล่ะทุกคน <laughs> อยากได้ละสิ Skibidi ดับดับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมที่ไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับต้องบอกว่าตัวที่ผมมีเนี่ยมันมีระดับความ rare ครับนี่เดี๋ยวผมจะให้ดูนี่เห็นไหมนี่ทุกคนผมมีระดับความ rare ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เว้ยโอกาสที่จะได้อะสุ่มอะสีน้ำเงินคือยากสุดเลยแล้วผมมีไงทุกคนเนี่ยนี่ มันบอกว่าตัวละสี่ร้อยอันนี้แค่ตัวเดียวนะบอกก่อนนะอันนี้ต้องบอกว่าใครอยากได้ผมไม่ขายนะครับแล้วก็มีตัวไอ้พวก epic พวกอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับผมคือมันบอกว่าเกมเนี่ยมันฟาร์มมันขายได้ใช่ไหมผมจะลองดูนะครับผมว่าผมจะขายได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปลองตัวที่ผมมีทั้งหมดเนี่ยลง map ให้ทุกคนดูแล้วกันว่ามันโหดขนาดไหนนะครับผมคือก่อนหน้านี้ผมไปลองมาแล้วเว้ยคือ RONB มันพาไปเล่นอ่ะคือตัวมันโหดมากนะครับผมแต่ผมก็ยังเป็นมือใหม่ใน map นี้อยู่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมต้องใช้เวลาในการเรียนรู้อีกหลาย ๆ อย่างใน map นี้นะครับผมใครอยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะครับหรือใครอยากอยากได้ตัวนี้ผมก็ลองเสนอมาแล้วกันขอขออย่าต่ำกว่าสี่ร้อยนะครับผมในตัวที่ผมมีไอ้ Godly นะมาทุกคนนะครับผมเดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยนะครับผมใน map Skibidi บีบีเย็ดเย็ดอะไรนั่นแหละคุณ RONB เขาบอกว่าให้ผมเนี่ยเล่นสีม่วงนะเพราะว่าสีม่วงนะมันจะได้ของเยอะไว้ทุกคนไอ้ก่อนนั้นเนี่ยผมเล่นสีเขียวไปแล้วแม่งผ่านโคตรง่ายเลยง่ายมากอ่ะใครอยากรู้ก็ไปดูคลิปที่ RONB แล้วกันนะครับผมนี่เลยนะครับผม map สีม่วงไป let's go ครับผมนะตอนนี้ผมก็ได้ลง map มาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะวางตัวโหดตัวของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นนี่มาแล้วสองตัวไว้ทุกคนให้มันช่วยกันยิงไว้ไม่มีทางหลุดรอดไปได้ครับผมคือเกมประเภทเนี้ยผมเคยเล่นมาก่อนเว้ยทุกคนตอนนั้นผมเล่น Minecraft เว้ยซึ่งผมบอกเลยว่าผมเซียนมากๆครับผมคือผมเล่นตั้งแต่เด็กอะจนแบบจนโตอะโอ้โหยากนะจริงๆยากที่ยากยากที่จะแบบจะผ่านไปได้นะอันนี้ผมวางฟาร์มก่อนตัวนี้ก็มันแบบมันมันมันช่วยให้ตังค์เราเยอะขึ้นเว้ย ไม่มาไวออกมาไวว่ะแต่ยากยากยากที่จะผ่านไปได้ อาจจะวางไม่พอเว้ยต้องวางเพิ่มอีกเว้ยทุกคน นี่วางดักวางดักวางดัก ไงไงฉลาดว่ะ <laughs> เฮ้ยมันเริ่มไปเร็วแล้วว่ะทุกคนมันเริ่มไปเร็วว่ะ นี่ อุ้ย เป็นไงผมบอกแล้วตัวผมโม่ดูดิออกมาร่วงหมดนะดูดิไอ้ฟาร์มนี้ฟาร์มตังเงินวางได้ทั้งหมดสี่อันครับทุกคนดูตัวนี้ตัวยังใหญ่เลยอะตัวเอฟอะเลือดหมื่นหกอะเฮ้ยมันถึกจังวะบอส toilet ให้มันถึกจังอะผมว่าจะวางน้อยไปวะ ตังไม่พอ เฮ้ยเหี้ยละ ยังไง อ๋อเป็นไปตามคาดครับผมไหวอยู่ไหวอยู่เว้ยชิวไหวชิวครับน้องนี่วางสองตัวเลยดีกว่าฟาร์มเราขาดอีกอันหนึ่งนี่วางฟาร์มปุ๊บตอนนี้ฟาร์มเราวางครบสี่อันละคือต้องอัปเกรดเว้ย เป็นไงเจ๋วอะอุ้ย ตัวไร เริ่มเหมือนสีอุ้ยมันวิ่งเร็วจังอะวิ่งเร็วจังอะทำไงดีวะนี่ผมส่ง Rocket Man ไปแล้วกันทุกคนนี่ นี่ นี่เป็นไง มันมันต้องมีอะไรผิดพลาดสักอย่างนะอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวผมต้องขายมันไว้ทุกคนมันเหมือนไม่พออ่ะ ไม่ผิดตัว เฮ้ ชิวๆครับชิวๆชิวๆก็ต้องอัปเกรดอะไรก่อนวะเชียร์เกรดนี่ก่อนนะ เฮ้ย ชิวยังชิวอยู่ครับน้องๆอันนี้นี่เว็บแปดแล้วเนี่ยยังไหวอยู่เลยเนี่ย เฮ้ยทำไมตัวนี้มาบ่อยจังวะ มีติดตันนะมีติดตันด้วย ชิวชิว มาแล้วเว้ยผมว่าอัปเกรดตัวนี้กันดีกว่า ไม่รู้ อุ้ย อุ้ย ชิวชิวครับผมน้องๆอุ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะอุ้ยไปไปเร็วจังอ่ะ แล้วมันเข้าไปไม่กี่ตัวไม่เป็นไรหรอกมั้งใช่ปะหลุดไปแค่สามตัวเองไม่มีตังค์ได้ไงมันก็มีพลาดกันบ้างใช่ปะล่ะ อุ้ยบ้านลดไปครึ่งเดียวเองนี่เหลือตั้งเยอะมามามาสองตัวมันลดเท่าไหร่วะน่าจะเหลือสักร้อยหนึ่งพลังน่าจะตัวละห้าสิบพลังก็จะเหลือหนึ่งร้อยครับยังมียังมีมีโอกาสสู้อยู่ เอ้า จบเลยเหรอผมอัพอะไรผิดปะวะขอขอไม่อีกทีขอไม่อีกทีผมต้องอัพอะไรผิดแน่เลยว่ะทำไมมันสู้ไม่ได้วะมามาใหม่ผมว่าผมทำอะไรผิดแน่เลยอ๋อผมไปสร้างบ้านบ้านฟาร์มเยอะเกินไปแน่เลยว่ะมันเลยทำให้แบบมันมันตีไม่ทันอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่เดี๋ยวเปลี่ยนใหม่มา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 อันนี้ผมจะไว้ตรงนี้นะ ไหวชัวร์ไหวชัวร์รอบนี้ไหวชัวร์เมื่อกี้ทำผิดทำผิดมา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  wave สอง wave สอง เห็นปะล่ะไหว เดี๋ยวเราจะใช้เป็นสเปกเกอร์แมนนะครับผมมาตีกระจายไง ไม่รอดครับ ไม่รอดครับอย่างนี้ไม่รอดนั่นไงไม่รอดจริงด้วยครับผม เฮ้ยส่งเริ่มมาว่ะส่งมาดีจัดตาเนี้ยส่งมาดีจัดดูดิ หาย เฮ้ยบอสมาไวยังวะแต่ผมว่าผมเอาอยู่เว้ยสเปกเกอร์แมนเอาอยู่เว้ยบวกกับตัวสองตัวนี้ยังไงก็อยู่ครับ น่าผมบอกแล้วเป็นไปตามคาด ไหวครับผม เฮ้ยไหวเว้ยไหวว่าไหวว่าเอาเรื่องว่า รอบนี้ไม่น่ามีอะไรผิดพลาดครับเนี่ยก็ผ่าน นี่บอสมาก็ไม่ไหวนี่เป็นไง มาแล้วครับผมเรียบร้อยฮะ นับตัวนี้ก่อนแล้วกันเนี่ยมันจะช่วยกันไงเคลียร์ wave ได้ไวเห็นปะดูดิรอไปทำตามได้นะส่วนเนี้ยมันเคลียร์ wave ไวอยู่อะ ดูดิเลือดลดเป็นหลอดอะเลือดลดเป็นน้ำอะเลือดลดเป็นน้ำอะ ดูดิเห็นปะ ไงส่งมาดีจัดรอบนี้ส่งมาดีจัดครับส่งมาดีจัดครับนี่นี่เอาอยู่ครับ เอาอยู่ครับน้องเอาอยู่ครับสูตรนี้เอาอยู่ครับดูดู ดูนี่นี่ เอาอยู่ครับน้อง นี่นี่ นี่แล้วตัวนี้ทิ้งไงที่เหลือไงเห็นปะ ผมคิดว่าหมดแล้วว่าต้องทำไงอ่ะได้เอาเรื่อง บอสออกมาสามตัวเลยเหรอ ตัวนี้วิ่งเร็วอ่ะ ตอนนี้เหลือบ้านสองร้อย เอ้ยอันนี้ผมตึงจริงกันอุ้ยอุ้ย บอสมาก็เอาอยู่ครับเลือดแปดหมื่นสี่เล็กน้อยมากดูดูดูดิดูดิดูเลือดหายที่ดูดิโอ้โห โหดเกินไปปะวะ มันจะไหวเหรอวะมอนน่ะ ดูดิ ดูดิ นี่ไม่ไหวจริงๆด้วย ไม่ไหวหรอกไม่ไหวหรอกดูดิดูดิเนี่ยโอ้โหอุ้ยอุ้ย อุ้ยมันเดินลัดด้วยเหรอ ยังไงครับยังไงครับ ยังไงครับเอาอยู่ครับน้อง <laughs> เฮ้ย ไปเร็วจังอ่ะ เฮ้ย ผมอัพอะไรผิดวะทำไมมันไม่ไหวอ่ะผมต้องอัพอะไรผิดแน่เลยวะทุกคนผมขอไปศึกษาก่อนแล้วกันนะครับทุกคนคลิปนี้ก็น่าจะพอแค่นี้แหละนะครับผมก็อยากมาบอกทุกคนว่าไอ้ไอ้ไอ้ทุกคนคอมเมนต์อ่ะผมดูแล้วผมไปทวงคืนมาแล้วเว้ยได้เซตเนี้ยมาแทนแค่นั้นแหละนะครับผมขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ช่วยคอมเมนต์บอกผมไม่งั้นผมแย่แน่เลยว่ะเจอกันคลิปหน้าครับผมทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ